จ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำขนมเบื้องกินนะคะ เดี๋ยวจะมาบอก ไอ้ส่วนผสมนะคะ อันนี้คือแป้ง แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำปูนใส แล้วก็มีไข่นะคะ นี่จะเป็นตัวตัวไอ้ขนมเบื้องนะคะ ไอ้ส่วนตัวนี้ก็เป็นมีมะพร้าวและสีผสมอาหาร สีส้มแสดนะคะ นิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป็นครีมนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าว แล้วไข่ขาว อันนี้ก็จะเป็นฝอยทองก็จะมีไข่ แล้วก็มีน้ำตาล อัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วคอยมาดูมาชมกันนะคะ จ้าเพื่อนๆ ไส้หวานเราผ่านไปแล้วนะคะ ไส้ไส้หวานคือไส้ฝอยทอง ทีนี้มันจะเป็นไส้เค็มนะทีนี้ น้ำตาลน้ำเชื่อมที่เหลือจากทำฝอยทองนะคะ เราก็จะมาทำไส้เค็ม เอามะพร้าว กับเกลือ กับสีสีส้มแสดอะค่ะ ใส่ลงไป เราก็กวน มีมะพร้าว มีน้ำ มีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่เราทำเหลือจาก ไอ้ ฝอยทอง แล้วก็เกลือ แล้วก็ผัด ผัดให้แห้งเลยนะคะ แล้วคอยมาชมกันนะคะ อันนี้เรามาละเลงทำ หนมเบื้องนำแผ่นหนมเบื้องนะคะ ถึงขั้นตอนเรามาละเลงมันแล้ว ใส่บนกระทะเทฟลอนนั่นแหละค่ะ อยากกินเราก็ต้องดัดแปลงทำกิน เล็กใหญ่ตาม ชอบแบบขนาดไหนไซส์ไหนเราก็ทำ ละเลงไปเลยค่ะ รอให้มัน สุกสักหน่อย เลงครีมนะคะ ทีนี้ใส่ครีมลงไป
เอ้ยมันเสียอยู่เดี๋ยวไปเบิ่ง
ใส่ครีมแล้วก็ใส่หน้าขนมเลย
นั่นแหละ
ชอบใส่ อันนี้
ตึงตึง
อันนี้ ไส้เค็มนะคะทำจากมะพร้าว อันนี้ อันนี้ฝอยทอง หน้าหวานทำจากฝอยทอง
เดี๋ยวเบิ่งไงเดี๋ยวไปแก้วะ
ทำกินเองที่บ้าน
หมุนตามไป เอาไอ้ไอ้นั่นจับได้ปะ
สวยไหมคะ
หมุนตามมึงเอา
ไปหมุนตามไม่ใส่กับผู้หญิงไม่ใส่ ดูเออดูเรื่องกับพ่อได้จะไล่นะ